นี่ บัดนี้ นางขอสาธุยกเรื่องตามเรื่องนิทานแปลงภาคแสดงเป็นก่อนต่อไปทางนาม นางสองตายายเตรียมพร้อมเดินทางนกดันดุงตัดสินใจลุงกุงสัมภาระเกียงตอนมาอุ้มตอนออกไกกองนะของฝากจากพี่น้องหลายหลากหน้าประกันจากข้าวสารหรือของกินหาบจนเวียนเสียใจ นะหมายสถานีต้นเมืองอุบลรถไฟลองจนหลังกุ้งของน้องในห้องว่าปวดเอว นะเสียงทองพุ่นซองแล้วแกงสว่างอรุณนู นักอักขวเท่ายายเอ้ยว่าสถานีแล้ว นะ เสียงคนแซวแซวจนสถานีเมืองอุบลซื้อตั๋วแล้วขึ้นขี่ได้หกโมงพอดีเสียงรถไฟเปิดปูดทองขบวนเคลื่อนออกไตลัง นางฟังเสียงดังเปียงปางล้างลันเป็นจังหวะอินตานี้ก็เลยครับกระรวงกระเร็วพายายเสียงคนเซวเซวห้องน้ำกันเป็นตานายนั่นเป็นเสียงคนขายข้าวหมูแดงฟองน้ำสมนุ่มหอนอยู่รถไฟ ขบวนรถผ่านภายศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์จังหวัดกันสัวแซวดอกคนห้องนางจากขายของขายสมขนมปังมามีรถไฟจอดสถานีสาวกันตื่มนิ่งหน่อยจะละหอยดอกควงหวาน นาง อันละวังแถวนี้นั่นเป็นทินบ้านเขมรอยู่ปนไทย เนียงสลันมองเลี้ยวพองหบใบเสียงเว้า บ่พอเข้ากะติงเท่าสถานีลำปลายมาถึงโคราชบอนเบืองขันเมืองบานแม่ยามุนนานประวัติศาสตร์จารึกไว้จูโกในย่อยกสรรเสริญเก่งเหลือเกินคุณยิ่งหมู ศัตรูในนิพาย นะ พวกคนไทยทั้งข่ายหูจักดีตวนที่อื่นว่าท้าวสุรนารี อนุสรณ์รูปไว้ ตาไว้ตะลำเยียง นาง ในตอนนี้คิดอยากไปกราบก้มเขาอยู่กลางเมืองหน่อยหนึ่งเสียงสัญญาณโหวดรถไฟดังก้องนะดังสะเนียนตึงห้องตึงตั้งเคลื่อนจากที่ ฟ้าวมานั่งเต่าใหญ่มี อย่าได้ข้อกวางเยี่ยมระวังไว้อย่าสะผืออย่าสะเบิกเธอเลิกข้อเสียขาดหลุดหายเท่าใหญ่เอ้ย สวงตายายจอยแจกะสองเลี้ยวขวาซ้ายมัวอยากอายเอามือจีเมืองยายมีต้นไม้เลียนยายมีเหียนเทเลกันเล่แล้วซึ้นสอน เลี้ยวเบิ่งสูงคือที่อยากเอ็นฟอนตัวผัดอ่อนกะใจออกโยมือ คิดเป็นความทุกข์บอนสิไปทางน้ำนะ บ่เคยมาไกลบ้านภูมิสถานท้องที่ ทุกขคัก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 เสียงรถไฟดังจังเสียสวรรค์โอมนะ เมื่อย มาหนู เมื่อยมาหนู เมื่อยมาหนู นอนนาง หน่อยดงคันตันตาตั้งต่างานผู้เขาลาดวิ่งผ่านทิวทัดส่องขอบข้างสวยสลางมาลำมอง นะมาคิดถึงพวกพี่น้องผู้ของเกี่ยวสัมพันธ์เด้นออยากเห็นน้ำกันจังแม่นวันสวยกวน กลับขึ้นเมื่อที่ไปโมยคนฟังยังเต็มที่รถเล่นหอดพาขี้เลี้ยวเห็นผู้โค้งน้องมาเลี้ยวโค้งมาไว้คืนนานทางเราคิดจะอื่นนอกเอื้อเอาข้าวหลังยายเอ้ยโอ้ยข้าวลูกยังบ่ทันตายในอยู่เฮียนนอกหุ้มตอน บัดนี้จวนไปค้นกำตุกละกำได้ปันฟ้าคือลูกนกลูกกา พากันหาต่อสัวมามีพ้นนอกวังจน จากรถไฟผ่านพ้นมาในแน่ในเวพักสาประจักษ์ว่าเสียงไทยภาคกลางเขาเนียน เออพูดว่าเป็นใจน้อยที่จ้าจ้าวนาเบิ้งบัดนี้รถแล่นถึงหัวลำโพงใหญ่กว้างเมืองหลวงตั้งฟังนคร สองตายายหันใจวูฮอนบ่เห็นแห้งหนสิไปยายเอ้ย มีแต่ไทยกับเก๊กพูดน้ำมาปิ่นสามนายังแม่นกรรมของเท่าไตเอาว่าหูที่คักละเรือเท่ายายเมียคอยหลดมืดแปดด้านบ่จากหูฟังสิไป มนาง เฮ็ดบ่ซอกบ่ได้งงปันไก่ถือเข้าเตียมนางของกะมีลุงลังในนังเอาดอกลงเสริม นาง หากละเรือเขานี่ต่อใหญ่มีเอิง เหลียวเบื้องหน้าเท่านั้นก็เกือน้ำมาดังกัน ซุมแท็กซี่หมู่นั้นบัดมาเก่าสู่ที่ที่ไปใส่นี่ลุงหมอกมาที่พาใหญ่หมายเอาของละดึงซ้ำหัวคำมั่มลมกี่ดี โอ้ยเสียนิสัยพวกอัปปีวาติลากาผัดยานเขาให้กะพ้องกัน เดี๋ยวปานนั้นก็ให้อยู่ในใจเว้าความในเขาฟังสู้ปากันจนหมดเจียงมาลูกของพ่อมาส่งตินสางเรียนหนังสืออยู่กากที่ กำฟังทนบุรีพาออกเที่ยวเนนาเงินจ้างพ่อกะมี จึงได้ขี่แท็กซี่เขาเล่นพาหาวาสนาเสียนกันจึงดุงดันให้เห็นหัว ทราบว่าตูลูลามหาแดงลูกลาพ่อคำเอ้ยจังเป็นโศกกระดักโศกกระดอที่เป็นขันท่านเจ้าคุณ นาง เหลียวเห็นคนแตกวุ่นวุ่นแน่นอังถึงกุฏิเท่าใหญ่มีเอ้ยเฮาบางความเหงาหรอกข้าวนี้ โชคเขามีจังที่ได้เห็นหน้าวุตาติเกตอดเขามาจอดพักยังศาลาน้อยจังค่อยไป ตอนนี้เขาบ่ได้คนเนียนอังทั้งกุฏิ ให้คนหนีเบาบางจังย่างไปตอนอเท่า สัมมานินผัดมาเบาถามข้าวอยากหูข้าวคือจังเสียงเว้าแล้ว เนียนก็ถามภาคคอนอกทางไฟนอกไล่เลี้ยงมาเท่าพอสาบ่อยฟังตลอดเจียงว่าพออยู่เมืองอุบลพุ่นแล้ว มาสองคนวังเตียมพ่อมหาแดงเท้า พ่อขอวันนินลาบอกมาให้พ่อนี้บอกว่าพ่อกับเมีย จากอุบลมาหอดแล้วให้มาต้อนนอกรับของ นินกะเบียใต้ห้องหลวงพี่มหาแดงสองตะเงียงน้ำหลังกะนังคอยเล่จ้องมา ยาใบตองพันไว้เอาไฟมาจูดต่อ คอยถ้าพ่อลูกลามหาทาน นาง เสือละมา ลวง เสือมา เสือมาลวง นอ